ครับพี่น้อง มื้อนี้อัดของเต็มตู้เลยเนาะครับ บักหุ่งครับพี่น้อง หุ่งบักเด่นอัดไปเต็มที่เลยเนาะครับ มื้อนี้วันเสาร์เนาะครับพี่น้อง ออกขายของคือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บรรยากาศ มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะครับพี่น้อง บ่พี่น้องอัดบักหุ่งไปเต็มตู้เลยนะครับ เด่นบักหุ่งเนาะครับ มื้อนี้วันเสาร์เนาะครับ ไก่ก็ย่างเลยครับ เต็มที่เลยครับพี่น้อง ย่างไก่คือเก่าเด้อครับพี่น้อง ขายของเนาะครับ วันนี้อัดของไปหลายเนาะครับพี่น้อง วันเสาร์ครับ ย่างไก่ ตีนก็มีคือเก่าเด้อครับพี่น้อง น่อง น่องก็มีคือเก่าเนาะครับ ว่าทำไก่ขั่วก็ต้องได้น่องได้นิ้วมานำเนาะครับพี่น้อง ชำแหละให้ดีๆ เนาะครับพี่น้อง ชุดแรกสุกแล้วครับ บาดนี้ครับ ชุดที่สองเนาะครับ ลงขึ้นย่างใหม่เนาะครับพี่น้อง ไฟอยากแฮงแหน่จักหน่อยเนาะครับ ต้องรีบกลับเนาะครับ เดี๋ยวไหม้แล้วครับ ชุดที่สองครับพี่น้อง ชุดแรกย่างสุกไปแล้วเนาะครับ ชุดที่สองครับ ชุดที่สองครับพี่น้อง ชุดแรกสุกไปแล้วเนาะครับ วันนี้เป็นพวกปีก พวกน่อง พวกเนื้อขามันเนาะครับ เนื้อหน้าอก ปีกเนาะครับ ด้านหลัง บรรยากาศดีครับพี่น้อง มื้อนี้อัดของเต็มที่เลยครับ ขายของเนาะครับ คือเก่าเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ ย่างไก่ เตรียมออกขายของเนาะครับ ไฟกล้าครับ มื้อนี้ไฟแฮงเนาะครับ ต้องกลับไวๆ เนาะครับพี่น้อง ถ้ากลับบ่ไวเดี๋ยวไหม้เนาะครับ ปีกครับ ปีก ปีกไก่เนาะครับ ปีกไก่ ปีกไก่ เครื่องส้มตำ มานี่ เอ้า ย้านไหม้เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ไฟแฮงเนาะครับ โอ้ ไหม้แล้วครับ ไหม้แล้วครับพี่น้อง ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับผม ครับ ย่างไก่คือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ ขายของคือเก่าครับ ออกขายของมื้อนี้วันเสาร์เนาะครับ หนังครับ หนัง หนังต้องกลับให้เร็วเนาะครับ ย้านไหม้เนาะ หนังไหม้เร็วเนาะครับ เพราะว่าหนังเฮาลวกแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ชุดแรกสิมีนิ้วนำพี่น้อง มีนิ้วไก่นำชุดแรก อันนี้ชุดที่สองจะมีเนื้อเนาะครับ เนื้อหน้าเอิกเป็นหนังหมดเนาะครับ เป็นปีก ปีกละ 10 บาท 10 บาทครับ ปีก 10 บาทเนาะครับ ไม้ละ 10 บาททั้งเบิดเลยเนาะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ